กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะ <coughs> โอ้ย สาวนางบ่สำบายพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กะสาวนางกะสิมาถ่ายอีกครอบครัวหนึ่งอีกแล้วเพราะว่า สาวนางกะแบบเห็นแบบฮู้ข่าวว่าเพิ่นบ่มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นทุกข์เพิ่นยาก แบบนี้คนในบ้านนี่แหละสาวนางก็ได้มาถ่ายคนในบ้านแบบเพิ่นทุกข์เพิ่นยากแฮง นางก็สิไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิไปถามไปไถ่ว่าเป็นจังใดมาจังใดเนาะสนางก็บ่ฮู้คือกันพ่อแม่พี่น้องหากก็เห็นแต่เพิ่นแบบไปหั่นมานี่แบบเพิ่นไปหาอยู่หากินแหละพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็จักเพิ่นมาแต่ไสแหละสนางก็คือว่าเห็นเพิ่น ขายหน่อไม้ไปขายคือสิไปหาหน่อไม้แหละพ่อแม่พี่น้องจักเพิ่นได้น้อยได้หลายสนางก็บ่ฮู้สนางก็สิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันว่าเป็นจังใดมาจังใดชีวิตครอบครัวเพิ่นเนาะ สนางก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องก็ จักเพิ่นสิเป็นอะไรมาอะไรไปฉันแล้วก็ไปติดตามไปชมไปเบิ่งนำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วมากับแขกน้อยพ่อแม่พี่น้องมือกล้องสนาง สบายดีละ
สบายดี
โอ้ยเจ้ามายังมาจับกล้องกับแม่บ่
โดย
<laughs> แขกน้อยมาจับกล้องกับแม่พ่อแม่พี่น้อง อ่าสบายดีละ
สบายดี
โอ้ย
หนบได้ไหมเนาะอันนั่งหนบไว้นะหนบบังดู อายบ่ฮะ
<laughs> อายบ่ฮะ โอ้ย มาถามมาไถ่นำกันพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดมาจังได เป็นไรมาแต่ไสก็ละ
มาแต่หาหน่อไม้
โอ้ ชื่อจังใดก็ละเอื้อยก็ลืม
ชื่อแหวน
เออชื่อแหวนเนาะอายุจักปีเลย
โดย สามสิบปลายแล้วเดี๋ยวนี้นะ
บ่โอ้ผัวได้จ้ะ
โดย
สามสิบกันแหล้ว
โอ้โดยโดยไปหาหน่อไม้ได้หลายบ่
ได้สิบห้าถุงมานี่
โอ้ขายเบิดแล้ว
ยังสามถุง
โอ้ยังสามถุงพัชนางกินหน่อไม้บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
โดย <laughs>
เฮ็ดอะไรเนาะ
เออคันชาวนางกินได้ก็สิขายให้ชาวนางสิดอก
<laughs> ชนางกินบ่ได้ค่ะพิษกระเพาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ชีวิตครอบครัวไปเฮ็ดอะไรเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ล่ะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดนำเพิ่นนั่นแหละ
โอ้แล้วปีละจักสอบฮะ
โอ้ยตามเพิ่นให้ก็ปีละซาวซอบลางเทื่อเพิ่นให้ก็คันข้าวงามก็เพิ่นให้
โอ้ ไปไปเบิดสองพ่อเมียนี่บ่
โดยไปเบิดครอบครัวนี่แหละ
อืม ว้าย
ตื่นแต่นอนค่ะ
ว้าย เบิ่งได้ลูกจักคนรวมหมด
ลูกนั้นรวมเบิดน่ะหกคน
โอ้ป้าก็เพราะว่าเป็นจังใดคือเอาลูกหลายแท้ซั่นน่ะ
คุมบ่ได้
คุมบ่ได้โอ
โดย กินยาคุมบ่ได้
้ ซักก็บ่ได้
โดย
เป็นวินบ่
เป็นวินเมาหัวอยากฮาก
อืม โดยเพิ่นคุมบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
เลยจำเป็น เอาแบบนี้
โอ้เพราะว่าเฮาก็ทุกข์ก็ยากเนาะบัดซักยาคุมก็แฮ่งซักบ่ได้
โดย โดย
มันก็บ่จักแนวสิเว้าน่ะลูกเอ้ย อ้าผู้หญิงสาม
ผู้หญิงสามชายสาม
โอ้ หญิงสามชายสามพ่อแม่พี่น้อง
โดย สองคนน่ะไปหลิ้นแล้วสองคนน่ะ
อื
อืม
ม โดยโดยโดยอาฉันเบิ่งชาวนางสิพาไปเบิ่งแบบเฮือนชานเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ตั้งนี่บ่ล่ะ
โดยหลังน้อย <laughs>
เพราะว่าบ้ากับบ่ค่อยอันนั้นเนาะชาวนางกับบ่ค่อยอยู่เฮือนพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
ชาวนางก็สิมาถ่ายมาอันนั้นให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าครอบครัวชีวิตของเพิ่นเป็นจังได โอ้เฮือนชานรถนี่บ่ไปหาหน่อไม้ค่ะ
โดยรถจักรห่างๆนั่นแหละ
โอ้น่ะรถคันนี้แหละเพิ่นเอาไปหาหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเครื่องเครื่องนุ่งไปหาหน่อไม้กันยัง
อ้าเพิ่นหากนมาแต่หาหน่อไม้เพิ่นไปเลาะขายพ่อแม่พี่น้อง โอ้ เฮือนชานของเพิ่นก็ได้ โอ้ยคนทุกข์คนยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม ก็เป็นหูกองป่องแกงแป่งมันบ่หัวบ่นี่
หัวแหละ
โอ้หัวพ่อแม่พี่น้องน่ะเป็นหูกองป่องแกงแป่ง
หัวอะไรยามผลนะหัวเบิ
โอ้
ด นอนตารางก็บ่เป็นนอนแล้วนอนนอนตารางทั้งเฮือนก็หัวลง
โอ้ เฮือนเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง อืม แต่ภาคพี่จะเป็นเฮือนเฮือนน้องเข็มที่ว่าบ่เตียงมาช่อยเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้อง เป็นเฮือนน้องเข็ม โอ้ สนางก็คือว่าแหละสนางก็บ่ค่อยเลาะพ่อแม่พี่น้อง
หอย
เฮือนชานเพิ่นก็ อืม เชชวนไปเบิดแหละพ่อแม่พี่น้อง อ้าสนางก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ประมาณนี้แหละเนาะเฮือนชานเพิ่น ก็ทุกข์ก็ยากอหลีพ่อแม่พี่น้องให้หน้าตะกร้าเพิ่นก็บ่มีไปเฮ็ดนำคนในบ้านนี่แหละอ้าโธ่ โพดโพ อืม เฮ็ดได้ชังคุมื้อนี่ข้าวน้ำหาซื้อกินบ่ล่ะ
โดย
โอ้ไป
หาซื้อกินขายหน่อไม้ได้แล้วก็ซื้อ
อ
ขายหืน่อไม้ได้แล้วก็ซื้อกิน
ม โดยโดยโดย
แล้วก็ คันมีผู้แลกข้าวก็แลกข้าวหั้นแหละมากิน
โอ
ได้อยู
้
่
ไปหาได้แล้วก็ก็เอาข้าวให้แล้วก็เอาข้าวมากินเนาะ
เอา โดย
เพราะว่าพอได้จุนเจือครอบครัวเนาะ
โดยพอได้ให้ลูกกินนี่แหละ
อืมลูกก็เป็นตาสั่งเด้ตะปิงตะปุ้ย
ยังน้อยแห้งเด้ลูกกะโอ้ย
<laughs> ตะปิงตะปุ้ยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้ อืมทุกข์ยากแฮงเนาะ บ่มีไร่มีนาตัวเองบ่
โดยบ่มีแหล้ว
อืม
เอาเหือแห้งนี่แหละไปช่วยหมู่
อืม
พอได้กิน
เพราะว่าชะนางก็อยู่บ้านเดียวก็บ่ฮู้ว่าไผมีไผบ่มีไร่นาตะกร้าก็เนาะเพราะว่าชะนางบ่ค่อยเลาะบ้านพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย โอ้ยบ่แม่นสิไปหาเลาะเฮ้ย <laughs> แม่นแหละ
<laughs> โอ้
นั่นล่ะ
หากินไปมื้อๆเว้นๆ
โดย
วานนี่ก็ไปหาหน่อไม้บ่
ไปหาหน่อไม้ วานนี้ไปหาหน่อไม้มาเผาวานนี้แล้วก็ขายนำแลกข้าวนำ
เออ อืมโดยโดยโดย
หาทุกแบบทางนั่นแหละ
เห็ดปวกขุดจิหล่อไปเนาะ
โดย
อืม
ดูดมือย่อยๆ
โดย
<laughs>
ข้าวเที่ยงแล้วบ่ล่ะ
ยัง
เอาเฮ็ดหยังกิน
ว่ากำลังสิแกงหน่อไม้
โอ้ยใช้หน่อไม้ค่ะ
นี่ต้มอยู่ผู้เบิ่งไผมันหน่อไม้
อ้าไปเบิ่งหน่อไม้ดูไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนเอาเอาเอาแขกน้อยแล้วมีแต่แลนกับแลนให้ถือกล้องก็ได้โอ้ยไปเบิ่งหน่อไม้ป้าคือมีแต่ต้มหน่อไม้อันนี้น้ำมันหนึ่งก็ต้มอ้าวน้ำบกบกปะอะไรนี่นี่อ้าวไฟไหม้หม้อแล้วเด้นี่
อ่าหนูไผเลย
มาปรุงแม่
ไปเบิ่งไผ
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่จะนางว่าน้ำไฟไหม้หม้ออ้าวน้ำหม้อนี่ก็ไม่ต้มพ่อแม่พี่น้อง
ในหม้อก็มีหน่อไม้ต้มค่ะ
ป้า ดเรามีแต่ต้มกับต้มเอาหักไม้ยังชานี่
ทางไม้ดีขั้นให้เด็กน้อยอาบ
โอ้
น้ำยะยุบ
เอาน้ำยายุบพ่อแม่พี่น้อง
เลย
มาอาบมันแก้คันอืมหน่อไม้ต้มอันนี้เป็นชิแกงอันนี้นอนไหลบ่อันนี้
นอไหลนอแสนพร้อม
อืม โอ
นอแส้นนอหมื่นเนาะ
<laughs> นั่นแหละนอนบ่งพ่อแม่พี่น้องอันนี้นอนไหลนอนแสนว่ะพบชาวนางกามีข้าวทาง
ทาแป้งบ่นี่นะ
พ่อใหญ่เพิ่นมาให้เนาะพ่อแม่พี่น้องชาวนางกาพ่อแม่พี่น้องชาวนางกามีข่าวทางป้าเตือนใจเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นให้ชาวนางเป็นสะพานบุญให้ชาวนางกาชื่อข้าวชื่อข้าวจากโลเก้าโลพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้โลสิบห้ามันได้โลสิบหกพันอยู่บ้านนี่แหละเบิ่งชะนางสิให้เค้กน้อยเพิ่นจับมือกล้อง
แป้งงามแท้ โอ้ย
จ้าชะนางก็มีขนมมาตอนให้ลูกให้หลานพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อยได้ค่ะเด็กขนมสองชกแล้วก็มีชะนางซื้อปลากระป๋องมาให้เด็กน้อยแน่แล้วก็ซื้อแป้งนัวพ่อแม่พี่น้องมาให้เพิ่นแรงงานปลากระป๋องนี่ขนมนี่ละอ่ะแกะแกะกินเดี๋ยวว่าได้ว่าไปว่ามากะชนะกะลืมอีกแล้วปลาเตือนใจเนาะงัดมาใกล้ๆละมันบ่ได้ยินเสียงอ้าวเสียงรถปลาเตือนใจพ่อแม่พี่น้องชนางก็ได้
มันสิแกะ ดำมีหนาเพราะมันยันดำเนี่ย
เพิ่นฝากเงินมาทางชนางเด้ข้าวเก้าโลพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปลากระป๋องมีแป้งนัวชนางก็แบบสงสารเพิ่นเพิ่นก็ลูกน้อยก็บ่จักแนวสิเว้าก็คือเพิ่นเว้านั่นแหละคุ้มบ่ได้พ่อแม่พี่น้องอะชนางก็สิมีเงินอีกให้เพิ่นพอได้ซื้อแนวอยู่แนวกินให้ลูกให้เต้าพ่อแม่พี่น้องเงินก็เหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนั่นแหละชนางก็อยากซอยเฮ็ดอะไรแหละเหลืออยู่แสนห้าแสนหกแสนเจ็ด แสนเจ็ดกับแปดพันกีบพ่อแม่พี่น้อง นางก็สิได้ มาให้เพิ่น น้องแหวนเพิ่น เอาละเบิ่งมาถามเบิ่งเพิ่นก่อนบัดนี้ เป็น <laughs> เป็นไรละดีใจบ่
โดยดีใจบ่เคยได้ <laughs> ขายหน่อไม้ยังบ่ได้ส่ำนี้
โอ้ขายหน่อไม้ยังบ่ได้ชำนี้เนาะ
<laughs> โดยบ่ได้
ได้สิบห้าธงหันเงินบ่ได้ชำนี้
โดย
โอ้ขายธงเท่าไหร่จ้ะ
ยังบ่ได้ ถุงละสิบพัน
โอ้ธงละสิบพันกีบพ่อแม่พี่น้องสิบพันกีบก็เป็นเงินบาทก็
โดย
เป็นเงินบาทจากบาท สิบบาทเก้าบาท ยี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้องแต่ชาวนางเป็นเงินกีบแหละสิบพันแต่เป็นเงินไทยแหละยี่สิบบาทป้า
โดย โดย
ขายหน่อไม้สิบห้าถุงก็ยังบ่ได้ชำนี้พ่อแม่พี่น้อง
โดย
นี่ก็พอได้เอาไว้ซื้อแนวอยู่แนวกินชูลูกกินอะไรเนาะ
โดย โดย
เฮ็ดอะไรคนเฮามันก็สู้ชีวิตสู้ๆนี่แหละเพราะว่า
โดย
ปะนางตะกี้ก็ คือกันนี่แหละ
โดย
ก็บ่มีคือกัน <laughs> ข้าวนี่หันสิกุ้มเฮิงเติบบ่ล่ะ
โดย ก็หลายเติบ หลายมื้ออยู่
อืมก็หลายคนเขาก็บ่ได้กินพอปานใดเนาะเล็กน้อยก็ได้
โดย โดย โดย
เพราะว่าก็น้อยชำนี้เพิ่นก็
โดย
จักสิกินชำใดน่ะ
มีแต่น้อยส่ำนี้เบิดลูกกะ
โอ้ ผู้ใหญ่นะมันก็บ่กินหลายดอกเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็
โดย
ไปหั่นไปนี่ไปเล่นเนาะ
โดย มีแต่เขาหลิ้นหลาย
อืม
ไปอยู่นำพ่อใหญ่
โดย
ไปอยู่นำพ่อเฒ่าเพิ่น
โอ
ผู้ให้ญ่น่ะ ให้เอาแต่ตอนเช้า ตอนแลงแล้วก็ไปนำพ่อเฒ่าเพิ่น
อืม
ให้เอาตอนเช้าแล้วก็พ่อกับแม่ก็ไปหาหน่อไม้ก่อน
อื
มาแล้วก็ให้เพิ่นไปบัดนี้
ม คือว่าแม่ก็เพิ่นก็เสียแต่เหิงเนาะชาวนางก็ฮู้อยู่พ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีแม่ทางพ่อผัวก็บ่มีเนาะ
โดย โดย
บ่มีแม่บ่มีพ่อเสียเบิดแล้ว
ทางผัวก็ผัวแฮ่งกะเต็กแล้วผัวก็กำพร้าเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเอื้อยแล้วบ่มีแหละ
อืมเหลือแต่ผัวผู้เดียวจำว่าเนาะ
มีแต่ โดยเหลือแต่หัวผู้เดียว
โดยโดยโดย
<chuckles>
เพราะว่าทาง น้องแหวนเพิ่นก็เอื้อน้องก็คือว่าแหละครอบครัวไผมันเนาะไผก็บ่มีก็เสียกันไป
โดยครอบครัวไผมัน โดย
เฮ็ดได้ซะ
แต่ว่าสิเฮ็ดบุญให้แม่ก็ยังบ่มีเงิน
โอ้ยังบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดบุญ ยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เออ
บ่มีเงินเฮ็ดให้เพิ่นซ้ำ
โดยโดย
ได้หลายปีแล้ว
อืม
มีแต่หาเงินซื้อข้าวกินแบบนี้แหละ มันบ่ บ่มีเงินแบบซี้แหละ บ่จักแนวหา
แม่นแม่น
จักสิไปหาแบบใด หาแบบนี้ก็มันก็บ่พอได้กิน แต่ข้าวก็ยังยากแหละ
โดยโดยโดยหาซื้อข้าวก็ยังพอแห้งเนาะคนเฮาก็
โดย ได้นำสาวนางก็ดีใจแล้วส่ำนี้ก็ <chuckles>
เอ้าฉันแหละก็สิให้อวยพรให้ทางป้าเตือนใจเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละล่ะเอ้ย
โดย โดย ขอบใจหลายเด้อ อันป้าเตือนใจเอ้ย อันให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บก็บ่ให้ได้ความไข้ก็บ่ให้มีแต่นี้ต่อไปก็ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน สาธุให้อยู่ดีมีแรงสาวนางก็ให้อยู่ดีมีแรงคือกันเด้อ
สาธุ
มาส่งมาหยังให้ก็ได้
โดยโดยโดยสาธุเด้อ
สาธุ โดย ดีใจเด้ส่ำนี้
<laughs>
<laughs>
ดีใจแฮงแหละคนเฮาเนาะมีผู้
โดย โดย
มาให้ซำนี้ก็คือว่ามันก็ยื่นไปอีกหลายมื้อเนาะ
โดยได้หลายมื้อเพื่อหาได้ก็ไคแน่ว่ะ
แม่นเพราะว่าเฮาก็ได้ซำนี้แหละเฮาก็ไปหาต่ออีกมันก็บ่ขาดเนาะ
โดย โดย โดย
แรงง่ายนางก็ได้ซื้อแป้งนัวให้เพิ่นแต่บ่ได้ซื้อมะเขือพ่อแม่พี่น้องก็เอาเงินให้ให้เพิ่นไปซื้อเอง
โดย โดย
นางก็ได้มะเขือซื้อข้าวกับแป้งนัวแล้วก็ปลากระป๋องสองป่องขนมมาให้ลูกเพิ่นอ้าวฉันแหละเอื้อยก็สิกลับเลยเด้อบาดนี้ฮะ
โดย
<laughs> บาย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 ดูฮะ
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บายดูฮะ บายดูฮะ
<chuckles>
อ้าวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอันทางน้องแหวนเพิ่นจะนางกาเว้ากะ <laughs> เว้ากะบ่เป็นปานใดพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเจ้านางกะเว้าบ่ได้หลายพ่อแม่พี่น้องเจ้านางกะบ่อยากเป็นเว้าเป็นว่าปานใดเจ้านางกะการถามการถ่ายเจ้านางกะบ่ค่อยเป็นปานใดพ่อแม่พี่น้องก็ถามได้ซำนี้แหละการไปการมาเพิ่นกะซำนี้แหละพ่อแม่พี่น้องกะจักสิว่าได้แล้วก็หาเช้ากินค่ำก็คือชาวนางติ๊กกี้แหละพ่อแม่พี่น้องเพื่อนกำลังน้อยๆก็คือชาวนางถามว่าเป็นหยังจึงเอาลูกหลายแต่เพราะว่าเพิ่นคุมบ่ได้พ่อแม่พี่น้องแบบว่าไปฉีดยาคุมแล้วแบบเป็นวินเป็นเวียนแบบเพิ่นป่วยแบบซักยาเพิ่นก็เป็นวินเป็นเวียนมันก็เลยซักบ่ได้กินบ่ได้พ่อแม่พี่น้องก็เลยจำเป็นได้เอาเพราะว่าอีกอย่างเราก็ทุกข์ยากจักสิไปเฮ็ดอะไรสิไปทำมันหรือไปใช้ห่วงไปหยังมันก็บ่ได้เราบ่มีเงินพ่อแม่พี่น้องทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหลายฉะนั้นก็เข้าใจในจุดนี้เพราะว่ามันมีเงินน้อยมันก็เฮ็ดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้ฉะนั้นก็ได้ช่วยซำนี้ก็ดีมกดีใจเนาะทางอันป้าเตือนใจเพิ่นวันเกิดของเพิ่นแบบว่าเพิ่นอยากให้ชะนางเป็นสะพานบุญให้ชะนางก็คิดเห็นว่าครอบครัวทางน้องแหวนเพิ่นชาวแหวนเพิ่นแบบว่าเพิ่นก็แบบเป็นคนบ่มีพ่อแม่พี่น้องก็แบบชะนางถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแบบไปหาหน่อไม้มาต้มหน่อหมอกหน่อไม้สู่ลูกกินแล้วก็ไปขายเงินเพิ่นขายหน่อไม้สิบห้าถุงเพิ่นก็ยังบ่ได้ซำเงินชะนางไปให้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องอันนี้ถือว่ามันก็หลายชุดเนาะข้าวอีกก็ตั้งสิบอันซำมาเกือบสิบโลยังอีกโลหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเก้าโลแล้วก็เงินอีกก็แสนปลายเลยชะนางก็ซื้อมาขนมซื้อนั่นให้ลูกให้หลานนั่นแหละเพราะว่าเด็กน้อยเขาก็มักกินอยู่แล้วขนมขนมพ่อแม่พี่น้อง อ้าวฉันชะนางกา ขอให้ทางป้าเตือนใจให้อยู่ดีมีแฮงจะผากมาให้ลูกให้หลานให้น้องให้นุ่งเป็นสะพานบุญในมื้อนี้กะขอความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีแต่สิ่งดีๆเด้อให้สุขกายสบายใจเด้อป้าน้องอัน <laughs> ป้าป้าเตือนใจลืมเลยเลยไม่ได้ว่า ป้าเตือนใจเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงฝากมาให้น้องให้นงเป็นสะพานบุญจำนี้ก็ขอให้คืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าพุ่นเด้อ การงานการ อยู่ในเฮือนในซานบ่ว่าหยังก็ขอให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองต่อไป คิดจริงได้ก็ให้เจ้าได้สิ่งนั้นปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้เจ้าได้สิ่งนั้นนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนเด้อป้าเตือนใจเด้อพร้อมด้วยกับเอื้อยที่พากเงินมาให้น้องเป็นสะพานบุญก็คือกันให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทั้งสองคนทางป้าเตือนใจและก็ทางเอื้อยอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นบ่ให้ออกชื่อที่เพิ่นเป็นสะพานบุญฝากมาให้น้องให้นุ่งก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อสาธุ และชาวนางกสิภาคทางพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีผู้ใดแบบว่าชนใจอยากซอยครอบครัว ชาวแวนเพิ่นกะทักมาทางเฟซบุ๊กของชาวนางเด้อพ่อแม่พี่น้องชื่อนางนางเป็นตัวลาว ทักมาหาชาวนางได้เด้อชาวนางก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้อง ชาวแวนเพิ่นแบบเพิ่นก็มีลูกหลายก็หาอยู่หากินนี่แหละคนเฮาบ่มีไร่มีนาพ่อแม่พี่น้องก็ไปหาขุดจิลอกจิลอหาน้ำหมอกน้ำไม้หาเห็ดหาหยังขายพ่อแม่พี่น้อง อ้าวสั้นคลิปนี้ชาวนางก็สิขอจบไว้ซำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่า ชาวนางก็สิพากพ่อใหญ่ใจดีแม่ใหญ่ใจดีทุกๆท่านบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศที่เข้ารับชมและติดตามคลิปของชาวนางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชาวนางให้ชาวนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ชาวนางสิได้ลาไปแล้วถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าเป็นจังใดมาไหมล่ะ มือกล้องประเทศเฉยอยู่พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะนั่งสิพาลูกกับแขกน้อยเพิ่นลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องขอจบไว้ซำนี้เนาะกราบสบายดี ลูกสาวท่วมแม่แล้วนี่